วันนี้ครูก้อยมาสอนวาดม้านิลมังกรกับสุดสาครนะคะ สุดสาครเป็นลูกของนางเงือก กับพระอภัยมณีนะคะ มีวันหนึ่งก็ไปเห็นม้าตัวเนี้ย แล้วก็บอกว่า ไปบอกพระเจ้าตาใช่ไหม พระเจ้าตาก็ให้เชือกมา แล้วก็สุดสาครก็ มาทำให้ ม้านิลมังกรนะคะ เชื่อฟังแล้วก็ ยอมรับในตัวสุดสาครนะคะ นี่ก้อยวาดให้ดูแบบช้าๆเลย วันนี้สอนให้ละเอียดเลยนะคะ สอนทั้ง วาดแล้วก็ระบายสีเลย ถ้าเกิดว่า น้องๆหนูๆคนไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถทำตามได้ หรือว่าจะกดบันทึกไว้วาดก็ได้นะคะ ตอนนี้ครูก้อยกำลังอยู่ในส่วนของ การร่าง ลายเส้นแล้วก็ตัดเส้นให้ดูอยู่นะคะ ตอนนี้ขาของม้า ถ้าเกิดว่ามีพื้นที่เหลือเยอะกว่านี้ยาวๆ ก็สามารถวาดตัวม้านิลมังกรให้ดูยาวกว่านี้ได้นะคะ แต่ครูก้อยว่าครูก้อยชอบ ตัว สั้นๆให้มันดูน่ารัก <laughs> เหมาะสมกับสุดสาคร แต่จริงๆแล้วอ่ะ เราสามารถจินตนาการรูปแบบของม้านิลมังกรได้ตามใจเราเลย อาจจะไปดูหน้ามังกรแล้วมาผสมว่าเป็นยังไงนะคะ หรือว่าถ้าอิงตามวรรณคดีเนี่ยก็ไปฟังให้ละเอียดอีกทีว่า หน้าตาเป็นยังไง มีเขาไหม มีหู มีอะไร มีปาก เขี้ยวเป็นเพชร เกล็ดเป็นนิล ลิ้นเป็นปานใช่ไหมคะ วันนี้ครูก้อยก็จะมาระบายสีให้ดูด้วย ตอนนี้เรากำลังตัดเส้นสุดสาครอยู่นะคะ สุดสาครเนี่ยก็ใช้ชีวิตผจญภัยแบบสนุกสนานมาก แล้วก็เรื่องราวก็ดำเนินไปถึงตอนที่โตเลยนะ แล้วก็มีลูก มีเมียเลยนะคะ สุดสาครเนี่ย ก็เป็นผู้ชายที่หล่อเหลานะ ถ้าโตขึ้นเนี่ย แต่ตอนนี้เป็นวัยเด็กนะคะ ก็ยังอยู่กับแม่เงือกอยู่ แล้วก็พอหลังจากที่ได้ม้านิลมังกรมาไม่นานนะคะ ก็ออกไปตามหาพ่อ โดยพระฤาษีก็คอยดูแลอยู่แบบ ห่างๆอย่างห่วงๆ <laughs> มีครั้งหนึ่งที่สุดสาครน่ะไปถูกชีเปลือยหลอกเอาไม้เท้ากับ ม้านิลมังกรไปนะคะ แล้วพระฤาษีก็ไปช่วยนี่แหละขี่ลุงไปช่วยเลย ถ้าเกิดว่าใครอยากวาดพระฤาษีขี่ลุงด้วยนะคะ ก็ไปหาดูได้ครูก้อยวาดไว้ให้ดูในประมาณ 2-3 คลิปที่แล้ว ตอนนี้เรากำลังใส่เกล็ด ครูก้อยถมเกล็ดด้วยปากกาตัดเส้นสีดำนะคะ ด้านในสุดของเกล็ดเลย ทำให้ดูทั้งหมดเลยนะคะ ตัดเส้นลาย เขาเรียกเส้นแลที่หางด้วย ที่หู แล้วก็ตามขอบปากนะคะ กดน้ำหนักด้วยสีส้ม สีส้มในส่วนท้อง แล้วก็ กดน้ำหนักให้ทั่วนะคะ เหลือบด้วยเหลือง นี่ แล้วก็ ลืม เขาเรียกอะไร เคลา <laughs> แล้วก็ ลงสีเหลืองนะคะ ตรงที่เราอยากจะลงได้เลย ตรงที่คิดว่าแบบเป็นที่ที่แสงจะตกกระทบ นี่เหลือบๆไว้แบบนี้ ลงไล่สีไปเลย จริงๆม้านิลมังกรเป็นสีดำนะคะ ใครจะทำเกล็ดดำไปเลยก็ได้ แล้วก็กดน้ำหนักให้เหลือแสงไว้นิดเดียวก็ได้ แต่ครูก็ลองทำแบบนี้ให้ดูเผื่อว่าจะเป็นแนวทางนะคะ เพราะว่าในประกายของนิลเนี่ย สีดำเนี่ยเขาก็จะมีประกายของสีพวกนี้เหลือบๆอยู่แล้ว บางทีเวลาสะท้อนแสงเนี่ยมันจะมีสีแบบเนี้ย ขึ้นมานะคะ ตอนนี้สีแบบสดใสมาก แต่ว่า มาดูว่าเราจะกดให้มันมืดได้ทีหลังยังไงนะคะ ตอนนี้เราเขียนขอบปาก ของม้านิลมังกรอยู่ ใส่ลิ้นให้ด้วย ไล่แสงเงาในหูนะคะ ลงสีให้ทั่วเลย ดูครูก้อยเป็นแนวทางได้นะคะ แต่ว่าสีเนี่ยสามารถลงแบบอื่นตามใจได้เลย มีเหมียวมา เหมียวมากวน เหมียวชอบมากวนเวลาเราทำงานนะคะ เขาจะมีความสุขมาก เนี่ยมาป่วนให้ มาสี มาสี แล้วก็มา แม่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  ให้เทอาหารให้นะคะ แต่ครูก็ยังไม่สนใจแมวตอนนี้ น้องก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละ ตอนนี้ครูก็อยู่ในขั้นตอนของการระบายสีให้ดูอยู่นะคะ สามารถแคปดูไปส่วนๆแล้วทำตามไปได้ ผิวอะเหมือนเดิมเลยครูก็ทำให้ดูหลายคลิปแล้วนะคะ ก็คือตัดขอบด้วยสีส้มแบบนี้สวยมาก เสื้อผ้าลงแสงเป็นสีเหลืองนะคะ ส่วนเงาก็เป็นสีส้ม แล้วก็กดเงาให้เข้มอีกทีด้วยสีน้ำตาล ส่วนริ้วๆของผ้าก็ใช้สีน้ำตาล โอ้ นี่ไงเคล็ดลับของครูก้อยในการทำม้านิลมังกรให้ดูแบบมีความดำปนๆออกมาหน่อย จะกดให้เข้มให้ดำไปเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ระบายเสียดายสีที่ลงไว้ตอนแรกมันสวยมาก ก็เลยกดน้ำหนักไม่ได้ดำมาก กดให้ดูแบบนี้นะคะ ถ้าใครอยากให้ตรงตามต้นฉบับวรรณคดีก็สามารถกดให้ดำปิดปีซ้ำไปซ้ำมาจนเหลือสีอื่นๆไว้น้อยๆได้เลย นี่นะคะ ม้านิลมังกรครูก้อยก็จะเสร็จแล้ว อย่าลืมกดใจให้ครูก้อยด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ